สวัสดีนะครับพี่น้องสวัสดีทักทายวันเสาร์นะครับวันนี้ก็ได้เอาชวาออกมาเล่นครับพี่น้องมาตามชวาเสียงใหญ่ ตอนมาตอนนกเขาใหญ่อาทิตย์ก่อนเจอครับพี่น้อง รอชมจะมีตัวไหมพี่น้องจะเห็นไหม ครับเขียน พันอยู่บนหลังคาฝั่งซ้ายมือนี่ครับพี่น้อง ซีจะลงมาไหม พี่น้องวันนี้มาแก้มือใหม่ครับ วันนั้นจาก เขาชันตรงมาไม่ ได้ตัวครับวันนี้มากับชานตรง แล้วก็ปรับเปลี่ยนที่วางหน่อยนึง ลีลาดีเช่นเดิมครับ รอบนี้แหละมึงเสร็จกูแน่ โน่นน่ะสวัสดี โน่นน่ะ สเต็ปเดิมนะครับ ใส่คอนไหมใส่คอนไหม อย่าหลงผิดกันแล้วกัน นั่นไงกูบอกแล้วกูบอกแล้วกูบอกแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้อง ไม้สองครับพี่น้อง ไม้สองถึงจะได้ตัวนี้ เสร็จ เรียบร้อยเสียงกลางไฟใหญ่ตัวนี้ ทันทีได้ตัว จบเกมเข้าบ้านได้ครับเกือบ2 โมง เรียบร้อย ปิดเกมครับผม นี่ ปอดดีมากตัวนี้ เรียบร้อยครับซุปเปอร์จัดให้เรียบร้อย เป็นที่ ได้การ กว่าจะได้มันตาม2 รอบครับพี่น้อง จบเกม วันนี้ เจอชันหักเข้าไป เรียบร้อย โรงเรียนจีน สวัสดีครับตัวนี้ นี่ครับผม แต้ม2 ไม้ถึงแต้มครับพี่น้อง แต้มตัวอีกตัวหนึ่งไม่เข้าครับพี่น้องเดี๋ยวมาตามใหม่วันหลังครับ นี่ครับผม หน้าตา หล่อๆครับ หน้าตาหล่อๆอ่ะ คลิปนี้ก็คงจะเข้าบ้านเลยนะครับพี่น้องพอละวันนี้ ซุปเปอร์ก็จัดให้เรียนที่เรียบร้อย อ่ะ เด้ เอ๊ะ ไม่ค่อยเล่นเลยพี่น้องนกผมมันไม่ค่อยได้ออกไม่รู้มันเป็นยังไง นกเข้าก็ไม่ค่อยจะเล่น ครับคลิปนี้ก็กับซุปเปอร์คงต้องขอจบคลิปไว้เพียงนี้ครับผมนกเขาใหญ่สายคลองสวัสดีครับผมขอบคุณครับ